ภาษาพาทีป.6 หน่วยการเรียนรู้ที่ 11 สวยร้ายสายลับสรุปเนื้อหาบทเรียนนี้เป็นการปฏิบัติการของสายลับฝีมือดี2คนคือสาววีรา V1 และชายหนุ่มวาที V2 ที่สามารถปฏิบัติการระงับการฉีดสารสมุนไพรเข้าในร่างกายของเด็กทารกที่โคลนนิ่งอาชญากรตัวร้ายข้ามชาติในการมาทำลายล้างโลกในวันข้างหน้าได้สำเร็จเพื่อเพิ่มปริมาณอาชญากรเรื่องเริ่มโดยการทดสอบความสามารถในการที่จะเป็นสายลับซึ่งจะต้องมีการพิสูจน์ฝีมือก่อนว่าจะผ่านหรือไม่ โดยวีราต้องแต่งตัวในชุดดำสวมหมวกพรางหน้าทับด้วยแว่นตาดำแอบซุ่มอยู่ในดงไม้ ตาจังจ้องที่กำแพงใหญ่เบื้องหน้ารอจังหวะให้เมฆลอยบังดวงจันทร์พอได้จังหวะก็ปีนกำแพงขึ้นไปอย่างง่ายดายด้วยมือเปล่าแม้กำแพงทั้งสี่ด้านจะมีลำแสงสีเขียวซึ่งเป็นสัญญาณดักผู้บุกรุกติดอยู่แม้จะมองด้วยตาเปล่าไม่เห็นแต่วีราก็สามารถมองเห็นได้เพราะเธอสวมแว่นพิเศษวีราลอยตัวข้ามลำแสงนั้นไปได้และแอบดูอยู่หลังพุ่มไม้ใหญ่ข้างหน้าเป็นตึก3ชั้นเปิดไฟสว่างมียามรักษาการยืนเป็นระยะแม้แต่หนูสักตัวก็ไม่สามารถเล็ดลอดไปได้วีราเปิดกระเป๋าสะพายหยิบปืนเล็งไปที่ยอดตึกยิงวัตถุกลมขนาดเหรียญ10ให้ตกลงบนหลังคาไฟทั้งตึกดับรีบกระแสไฟฟ้าถูกตัดด้วยเทคโนโลยีประสิทธิภาพสูงวีราอาศัยความมืดวิ่งตัดสนามไปที่ตึกอย่างรวดเร็วปืนขึ้นไปชั้นสูงสุดแล้วเดินเลียบผนังไปยังหน้าห้องห้องหนึ่งที่มีประตูเหมือนประตูห้องนิรภัยพอเธอกดรหัสประตูก็เปิดออกไฟดวงใหญ่ส่องจ้ามาที่ร่างของเธอแล้วก็ดับเหลือแต่ไฟสว่างตามปกติวีราจึงปลดกระเป๋าสะพายถอดถุงมือแว่นตาและทันทีที่เธอถอดหมวกเสียงปรบมือจากบุคคลที่ยืนต้อนรับเธออยู่รอบโต๊ะประชุมในห้องนั้นก็ดังขึ้นผู้ชายที่เป็นประธานกล่าวชมการปฏิบัติการของเธอว่าเก่งมากสายลับวีรา V1 คุณทำเวลาได้ตามที่กำหนดคุณผ่านการทดสอบผู้เป็นประธานถามวีราว่าพร้อมที่จะปฏิบัติการแล้วใช่ไหมวีราบอกว่าพร้อมโดยขอทราบรายละเอียดเป้าหมายวันเวลาและสถานที่ในทันทีท่านประธานจึงอธิบายให้เธอฟังว่าเป้าหมายของเธอคือกลุ่มบริษัท THR เป็นบริษัทที่วิจัยเกี่ยวกับอาหารและยาซึ่งมีสาขาอยู่ทั่วโลกประธานของบริษัทคือมหาเศรษฐีชื่อนายกองแพงเบื้องหน้าเป็นคนใจบุญแต่เบื้องหลังคือผู้สนับสนุนการก่อการร้ายข้ามชาติโดยจะกวาดต้อนอาชญากรทั้งชายหญิงทั่วโลกมาไว้ในประเทศไทยแล้วทำการโคลนนิ่งและใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัยดึงความทรงจำของวายร้ายมาด้วยเพื่อเพิ่มจำนวนวายร้ายให้มีมากขึ้นจะได้ไม่ต้องเสียเวลาฝึกสอนและที่น่ากลัวกว่านั้นคือมีการขโมยเต็มเซลล์จากโรงพยาบาลที่พ่อแม่เด็กฝากไว้แล้วนำสมุนไพรมาวิจัยให้มีการพัฒนา จากนั้นก็นำไปผสมกับสเต็มเซลล์ฉีดเข้าไปในร่างโคลนนิ่งสารนี้จะเข้าไปเร่งการเจริญเติบโตได้เป็น3เท่าอีกไม่ถึง4 ปีข้างหน้าก็จะมีอาชญากรตัวร้ายเต็มเมืองโลกของเราก็จะวุ่นวายเพราะมีแต่คนเหี้ยมโหดขาดคุณธรรมและศีลธรรมหน้าที่ของวีราก็คือต้องขัดขวางการปฏิบัติการนี้ให้สำเร็จวีราได้ผู้ร่วมปฏิบัติงานอีกหนึ่งคนเป็นชายหนุ่มชื่อวาที V2 เมื่อทั้งคู่ทำความรู้จักกันแล้วก็ร่วมกันศึกษาแผนที่ที่จะเข้าสู่รังของผู้ก่อการร้ายซักซ้อมแผนการตลอดจนการใช้อุปกรณ์ต่างๆในการปฏิบัติงานจนเข้าใจจึงเริ่มปฏิบัติการในกลางดึกของคืนวันหนึ่งสายลับทั้งสองลงเรือประมงลำเล็กมุ่งสู่เกาะกลางทะเลทางทิศตะวันออก V2 ให้จอดเรือตรงพิกัดเพราะกลัวยามฝั่งจะรู้ตัวแล้วทั้งคู่ก็ขนอุปกรณ์ลงเรือยางพายเข้าฝั่งเมื่อนำเรือยางซ่อนในช่องโขดหินแล้วทั้งคู่ก็เดินไปตามโขดหินแม้ฟ้าจะมืดพวกเขาก็เดินไปได้อย่างสบายเพราะมีแว่นพิเศษสวมอยู่พอถึงหน้าผาที่มีเถาวัลย์รกรุงรัง V2 ก็แหวกเถาวัลย์เข้าไปทันทีโดยมี V1 ตามไปด้วยเพราะข้างในเป็นถ้ำเล็กๆแม้จะมืดสนิทพวกเขาก็เดินตามอุปกรณ์นำทางเมื่อเลี้ยวไปตามผนังถ้ำทั้งคู่ก็เห็นแสงไฟจ้าและมีคน3คนนั่งกินอาหารกันอยู่ส่งเสียงเอะอะเฮฮา V1 จึงใช้ลูกดอกยาสลบเป้าไปที่ต้นคอของชาย3คนนั้นจนหลับสนิทแล้วทั้งคู่ก็เห็นพัดลมระบายความร้อนขนาดใหญ่ V1 รีบไต่กำแพงขึ้นไปอย่างรวดเร็วให้ V2 ยิ่งอุปกรณ์ชนิดหนึ่งเข้าไปที่แกนกลางพัดลมจนทำให้พัดลมหมุนตัวช้าลงแล้ว V2 ก็ไต่กำแพงตามขึ้นไปพวกเขามีเวลาเพียง5วินาทีที่จะพุ่งตัวผ่านใบพัดพัดลมเข้าไปพวกเขาทำสำเร็จอย่างเฉียดฉิวเพราะนาคนั้นพัดลมก็หมุนตามปกติสายลับทั้งคู่เข้ามาในห้องใต้ดินของตัวอาคารอย่างระมัดระวัง V1 อาสาที่จะเข้าไปทำลายปฏิบัติการเลวร้ายนั้นด้วยตัวเองเมื่อ V1 หายตัวไปในช่องระบายอากาศบนเพดานแล้ว V2 ก็ใช้ซอกตึกซึ่งมีเสาใหญ่บังเป็นที่มั่นใช้โน้ตบุ๊กที่บรรจุข้อมูลแผนผังของตัวตึกอย่างละเอียดคอยบอกเส้นทางให้ V1 โดยใช้เครื่องรับส่งที่เสียงไว้ในช่องหูติดต่อสื่อสารกันเมื่อ V1 คลานมาถึงช่องลมช่องหนึ่งที่ V2 บอกให้หยุด V1 ก็เปิดช่องลมแล้วหย่อนตัวลงไปในห้องซึ่งเป็นห้องแต่งตัวชุดปฏิบัติการแล้ว V1 หายตัวไปในช่องระบายอากาศบนเพดานแล้ว V2 ก็ใช้ซอกตึกซึ่งมีเสาใหญ่บังเป็นที่มั่นใช้แนตบุ๊กที่บรรจุข้อมูลแผนผังของตัวตึกอย่างละเอียดคอยบอกเส้นทางให้ V1 โดยใช้เครื่องรับส่งที่เสียบไว้ในช่องหูติดต่อสื่อสารกันเมื่อ V1 คลานมาถึงช่องสมช่องหนึ่งที่ V2 บอกให้หยุด V1 ก็เปิดช่องลมแล้วหย่อนตัวลงไปในห้องซึ่งเป็นห้องแต่งตัวชุดปฏิบัติการแล้ว V1 ก็เดินไปที่มุมซ้ายสุดหยิบเสื้อตัวสุดท้ายออกมาแล้วผลัดเปลี่ยนอย่างรวดเร็วห้อยบัตรประจำตัวใส่คอนแทคเลนส์สวมแว่นสายตาถือแฟ้มงานที่สายลับที่แฝงตัวอยู่ในองค์การนี้จัดเตรียมไว้ให้แล้ว V1 ก็เดินไปที่หน้าห้องทดลองรูดบัตรเพื่อแสดงตนถอดแว่นตาพร้อมจ่อตาเข้าที่เครื่องสแกนพอมีเสียงดังจากเครื่องว่าผ่านประตูก็เปิดออกภายในเป็นห้องโถงใหญ่มีอุปกรณ์เครื่องมือปฏิบัติการที่เป็นเทคโนโลยีขั้นสูงมากมายแต่ละจุดมีคนประจำบ้างก็เดินตรวจงานมีทั้งแพทย์นักวิทยาศาสตร์ช่างเทคนิคและฝ่ายรักษาความปลอดภัยผนังด้านหนึ่งมีหลอดแก้วขนาดใหญ่เรียงเป็นแถวภายในมีหลอดเด็กทารกที่หล่อเลี้ยงด้วยสารเหลวหลอดแก้วแต่ละหลอดจะเชื่อมโยงกับคอมพิวเตอร์เพื่อควบคุมอุณหภูมิให้เหมือนเด็กทารกที่อยู่ในครรภ์มารดาแต่เป้าหมายอยู่ที่ถังสมุนไพรที่กำลังรอปรับอุณหภูมิและตรวจความเข้มข้นก่อนจะผสมเข้ากับสเต็มเซลล์ขณะที่ V1 เดินเข้าไปใกล้ผู้ควบคุมกำลังเปิดถังเพื่อตรวจวัดความเข้มข้นจากเครื่องมือที่หย่อนลงไปพอดี V1 จึงแกล้งทำปากกาตกแล้วขอยืมปากกาจากชายผู้นั้นจังหวะที่เขาหันไปหยิบปากกา V1 ก็ดีดแคปซูลเม็ดหนึ่งลงไปในถังนั้นพอคืนปากกาชายผู้นั้นแล้ว V1 ก็แยกตัวออกมาไม่นานนักก็มีเสียงประกาศเรียกให้หน่อยฉี่เข้าประจำที่แสดงว่าสารทั้งสองนั้นได้ผสมกันเรียบร้อยแล้วผู้รับผิดชอบในการฉีดสารพากันไปยืนประจำหน้าหลอดแก้วเมื่อเจ้าหน้าที่ถือถาดใส่หลอดแก้วมาส่งให้พวกเขาก็หยิบขึ้นมาฉีดแล้วทุกคนก็ยืนรอดูผลงาน V1 ขยับแว่นตาที่เป็นกล้องโทรทัศน์มองไปรอบๆห้องเพื่อบันทึกภาพแล้วถอยไปตามทางเดิมที่เข้ามาแต่ยังไม่ทันพ้นห้องก็มีเสียงฮือฮาดังขึ้น V1 หันไปมองเห็นทารกในหลอดแก้วบิดตัวจนสารเหลวกระเพื่อนแล้วร่างกายก็ค่อยๆเหี่ยวลงกลายเป็นผู้สูงอายุอย่างรวดเร็วและสุดท้ายก็ยุบเหลือเพียงก้อนเนื้อพอความโกลาหลเกิดขึ้น V1 ก็รีบผลออกมาทันที V2 จับมือแสดงความยินดีกับ V1 ที่ภารกิจปฏิบัติการทำลายล้างขบวนการป่วนโลกของพวกเขาบรรลุเป้าหมาย V1 ถาม V2 ว่าแต่ซูที่เธอดีใส่ลงในถังนั้นคืออะไร V2 หัวเราะแล้วตอบว่าสารสกัดพริกขี้หนูไงเม็ดเล็กนิดเดียวแต่พิษสงเหนือคำบรรยายแล้วทั้งสองสายลับก็ประสานเสียงหัวเราะกันอย่างมีความสุข